หยุดหยุดเนี่ยนอนเฝ้าไว้นะเนี่ยของตัวเนี่ยวันนี้แม่ให้แค่นี้พอหยุดกินมาเยอะแล้วเราก็นอนเฝ้าไว้เข้าใจไหม แม่จะไปอาบน้ำ ไม่ได้นอนเลยนอนเฝ้าไว้ดีๆนอนเฝ้าของไว้นะไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันโอเคนะ อาบน้ำก่อนเข้าใจ ใส่เสื้อก่อนเลยดีกว่าใส่เสื้อก่อนเลยดีกว่านะใส่เสื้อโอเคนะ เฝ้าไว้นะเนี่ยนะ เดี๋ยวแม่มาแม่ลงไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวแพนด้าค่อยดูว่าเป็นยังไงโอเค โอเคนะเฝ้าไว้นอนเฝ้าไว้เลยนอนเฝ้าไว้แม่ลงไปข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่งไอ้ไม่ต้องหยุดนิ่งหยุด ไม่เอาป้าจันหลับแล้วนิ่งนิ่ง ไม่เฝ้าไว้เฝ้าไว้จบแค่นี้บ๊ายบายดูซิเช็คของซิยังอยู่ครบไหม อ้วนน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เก่งมากอ้วนเก่งมาก อ่ะอันนี้ไว้กินพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ให้รางวัลอันนี้ก่อนมา รางวัลเด็กดีดูเห็นไหมไม่มีแท้ไม่มีลื้อไม่มีแกะเห็นไหม อ่ะ แม่ให้สติ๊กอันนี้อันหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนาะมันเหลือครึ่งหนึ่งมาเอารางวัลแล้วก็นอนได้นะ รางวัลเด็กดี รางวัลเด็กดี อ่ะช้าๆนะ อ่ะค่อยๆนิ้วแม่อ่ะ โอเคนะแล้วเดี๋ยวนอนกันแล้วเนาะ แม่เก็บของตรงนี้ก่อน อ่ะ ขึ้นนอนได้ลูก ไป เข้าที่ได้ ไป ไปขึ้นข้างบน ไป ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะวางไว้ตรงนั้นแหละไม่มีใครแย่งกินหรอกไป ขึ้นเข้าที่นี้โชว์ไหวไหมโชว์ขุดไหวเปล่าไปลุบอึ๊บ พี่ไม่ไหว โอเค งั้นพี่นอนเนาะพี่นอนแล้วเนาะวันนี้พี่กินมาเยอะละโอเคเนาะ อ่ะ ไหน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 กันนะอ่ะไหนไหนกันไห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 นสวยๆไหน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 เออโอเค แหมเห่าเหลือเกิน เอาไปเอาชามสิ เดี๋ยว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 
ไม่มีใครไปทำอะไรเลย
เออ
มานั่งก่อนสิครับ ทำอะไร เอายังจะเอายังหิวมากป่ะหิวมากป่ะ โมโหป่ะไม่โมโห
เฮ้ย
ธรรมดาป่ะ
อ้วนเอ้ยเสียวอยู่น่ะ
หมดยัง เรียบร้อยทำไงทีนี้ หมดแล้วทำยังไง
เออ
ฮะ หมดแล้วทำไง
ไม่ต้องมาแห่แห่
ต้องยิ้มแบบนั้นเลย ไม่มีแล้วเอาไปเก็บไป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 ฟอร์มเยอะ นี่
ลีลาลีลา โอ้โห
ไม้
อะไร พอแล้ว แหม ถ้าจะจูบปากลุงแล้วน่ะ เหมือนเดิมจ้ะ เอาวางลง เอาวางลงนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่ให้กล้วยลูกหนึ่งพอไม่ต้องมีเสียง ไม่ต้องมีเสียงช้าๆเออ เดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านนะฝนตกกินยานอนกันดีกว่า โอเคบ๊ายบาย